สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ ที่เจอคุณล่าสุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกันล่าสุดเมื่อไหร่ บางคนอาจจะเพิ่งนัดเจอกัน บางคนอาจจะเพิ่งเจอกันมาไวๆนี้นะคะ มาดูกันว่าอัปเดตความรู้สึกนะคะ ล่าสุดของเขานะคะ ที่เขารู้สึกต่อคุณ ที่เขามาเจอคุณหรือไม่ได้เจอก็ได้หรือคุยกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้น สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะ หรือใครอยากร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ตามกำลังศรัทธาดูที่โพสต์หรือทักทางไลน์ได้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า อัปเดตความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณนะคะ ตอนที่เจอกันล่าสุดหรือตอนที่คุยกันล่าสุดนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวขออัปเดตความรู้สึกของคุณก่อนดีกว่า ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่เจอเขาล่าสุดหรือที่คุยกับเขาล่าสุดคุณรู้สึกยังไง เพื่อที่จะเช็คว่ามันพลังงานมันตรงไหมนะ คุณรู้สึกว่า คุณ มันคือสิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะ การได้เจอเขา แม้ว่าเขาจะดูเอาแต่ใจบ้าง เขาก็ยังดื้อเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นคนดื้อเหมือนเดิม แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ยังเป็นคนที่ทำให้คุณชอบ ยังเป็นคนที่ทำให้คุณหลงไหล ยังเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถูกใจ แล้วก็เขายังดูดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อเหมือนเดิม ความรู้สึกของคุณนะคะ ยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ทีนี้เรามาดูอัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณ ที่ไม่ว่าจะเจอกันล่าสุดคุยกันล่าสุดนะคะ หรือปัจจุบันนะคะ เขารู้สึกยังไง ได้ห้าไม้เท้านะคะ คิงถือดาบ คิงถือเหรียญ Thank you นะคะ และหนึ่งถ้วย เขายังมีความรักคุณเหมือนเดิม ชอบคุณเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ ยังมีความรู้สึกดีมากๆนะคะ กับคุณ ยังมีความรู้สึกถึงความสุขนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกขอบคุณด้วยที่คุณอาจจะนัดเจอกันปิกนิกไปเดทหรือไปกับครอบครัวอะไรก็ตาม เขารู้สึกขอบคุณที่คุณยังเป็นคนในครอบครัว หรือคุณยัง support เขา หรือคุณยังมีความรู้สึกดีๆให้เขา แม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงอะไรออกมามาก คนคนนี้อาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออก แต่เขาอาจจะมีแอบยิ้มเบาๆนะคะ รู้สึกดีใจ แม้ว่าก่อนหน้านี้อะค่ะ มันจะมีการเข้าใจผิดหรือการทะเลาะกัน หรืองอแงใส่กันบ้างนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าเขารอคอยการมาเจอคุณมากๆนะคะ รอคอยการมาเจอคุณนะคะ แล้วก็ คือก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันอาจจะมีช่วงที่ห่างกันไปบ้างนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไปทำอะไรของเขา หรือคุณอาจจะไปทำอะไรของคุณเนี่ยแหละ แต่พอเจอกันแล้วคุณยังเป็นความสุขให้เขาอะค่ะ ยังเป็นความสุขให้เขาอยู่นะคะ คุณยังเป็นความรักให้เขาอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็ยังมีความรู้สึกรักให้คุณอยู่จากที่เราเห็นเลยนะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่ยังพิเศษต่อต่อคุณนะคะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะคะ เมื่อความรักนะคะ มันไม่ได้น้อยลงไปอะค่ะ จากที่เราเห็นนะนะ ความรู้สึกที่เขาเองเนี่ยค่ะ ยังรู้สึกพิเศษต่อคุณนะคะ ยังชอบและยังรักคุณอยู่ ยังปลื้มคุณอยู่นะคะ ไม่เปลี่ยนไปเลย คุณรู้สึกกับเขาแบบไหน เขาก็ยังรู้สึกกับคุณแบบนั้นนะคะ เขาส่องดูคุณตลอดนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขา move on ไปไหนแล้ว แต่เขาไม่ได้ไปนะ และเขาก็ยังไม่มีแฟนด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเลือกคุณไม่ได้ หรือก่อนหน้านี้เขาอาจจะเลือกคุณไม่ได้นะคะ อ่ะ แล้วตอนนี้เขาเลือกได้หรือยังล่ะ เขาพร้อมที่จะเลือกคุณหรือยัง เขาบอกว่าเขาณตอนนั้นเขายังเลือกคุณไม่ได้นะคะ แต่เขาอยากแต่งงานกับคุณ หรือณตอนนี้เขาก็ยังเลือกคุณไม่ได้ มันก็คงมีเหตุผลนะคะ แต่เขาก็อยากแต่งงานกับคุณ นั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่เขายังชอบยังรักและยังอยู่ในใจเขาเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆแล้วกันเนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ